สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ DeScience with สนิทศิลป์ค่ะ วันนี้โบมาอยู่ที่สถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนค่ะ โบมีนัดพบกับนักคณิตศาสตร์ท่านหนึ่งค่ะ เขาคนนั้นมีชื่อว่าอาจารย์สุรัตน์อินทสังค่ะ อาจารย์สุรัตน์เนี่ยเคยมาร่วมรายการ DeScience ของเราไปแล้ว
ครับผม
แล้วก็ทำให้ท่านผู้ชมเนี่ยถึงกับหลงไหลไปกับคณิตศาสตร์เลยล่ะค่ะ รวมทั้งโบด้วย
โอ้โห
เออเดี๋ยวฮะ
เดี๋ยวนะฮะ อันนี้มันอะไรบ้างครับเนี่ย
ก็ ก็ก็หลายอย่างเราเจอเราก็เก็บไว้อะยกตัวอย่างอันนี้ก็ที่ใช้บ่อยบางทีไปบรรยายอะไรเงี้ยครับเราก็ใส่เนคไทอันนี้เป็นเนคไทพายนะนี่ดูนี่ก็เป็นเสื้อ
คล้ายๆกับสายวัดมาเรียงกันเลยครับอาจารย์
ใช่ใช่สิบเอ็ดคูณสิบเอ็ดได้เท่าไหร่พอจำได้ไหมครับ
สิบเอ็ดสิบเอ็ดร้อยยี่สิบเอ็ดครับอันนี้
อ่าถ้าเป็นหนึ่งร้อยสิบเอ็ดคูณหนึ่งร้อยสิบเอ็ดล่ะหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม สองหนึ่งฮะ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด
โอ้โห ฮะ
นะคูณกัน
ครับ
น่าจะได้เท่าไหร่ถ้ามองจากตรง
น่าจะจากรูปแบบนะฮะก็ต้องเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้า
อ่าฮะ หนึ่งสองสามสี่ห้า
สี่สามสองหนึ่ง
สี่สามสองหนึ่ง
เออมันดูน่าทึ่งนะครับเออ
คณิตศาสตร์เนี่ยมันมากกว่านั้นไม่ใช่มองแค่รูปอย่างเดียวแต่มันสวยที่ความคิดแล้ววันนี้ก็ต้องมาอีกครับเพราะว่าความสวยงามของคณิตศาสตร์เนี่ยยังมีอีกไม่รู้จบครับผม
โห พออาจารย์พูดว่าไม่รู้จบเนี่ยค่ะทำให้โบนึกถึงสัญลักษณ์คณิตศาสตร์อันนึงเลยอะค่ะ
ครับ
ที่เป็นคล้ายๆกับที่เสื้ออาจารย์นะคะแต่เป็น
อ๋อคล้ายๆเลขแปด
เลขแปดขวาง
แบบนี้เปล่าครับแบบนี้ไหม
อีกอีกค่ะ ต้องเอียงเอียงเอียงกว่านี้อีกค่ะ
ให้กล้องดู โอ้จะไม่ไหวนะฮะเดี๋ยวขอขึ้นก่อนงั้นดูที่นี่ดีกว่าครับที่ปลายฟ้านั้นเห็นไหมครับ
<laughs> อ๋อ เห็นแล้วค่ะ
เครื่องหมาย infinity ครับเคยเห็นที่ไหนไหมครับคุณโบ
อืม เคยเห็นค่ะ เป็นรอยสักโบก็เคยเห็น
อืม
มีคนเอาไปใช้แบบแทนความรักของคนด้วยนะคะ
ครับแทนความหมายของความเป็นนิรันดร
อ๋อค่ะ
ความไม่สิ้นสุดต่อเนื่องตลอดไปครับ
อืม แล้วอาจารย์มีเรื่องเล่าอะไรเกี่ยวกับเครื่องหมาย Infinity มาบ้างอะคะ
โอ้มี infinity เรื่องครับเดี๋ยวจัดให้เลยครับไม่สิ้นสุดครับเดี๋ยวเราจัดให้ครับ
โอ้ไม่สิ้นสุดจริงๆใช่ไหมคะ
ในวันนี้โบและอาจารย์สุรัตน์นำท่านผู้ชมมาชมงานนิทรรศการภาพสะท้อนหรือ Reflection ที่จัดแสดงอยู่ภายในสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนแห่งนี้ ซึ่งภายในนิทรรศการจะจัดแสดงเรื่องราวของกระจก ความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับแสง ปรากฏการณ์การสะท้อนของภาพและแสงของกระจกในรูปแบบต่างๆ ดูแล้วก็น่าพิศวงนะคะ ว่าแต่ตอนนี้ดูโบกับอาจารย์สุรัตน์สิคะกำลังสนุกกันใหญ่เชียว
โอ้ อาจารย์คะภาพเนี้ย
ครับผม
เล่นสนุกมากเลยค่ะ
ครับผมไหนลองหลบดูซิเห็นไหมครับ เห็นผมไหมฮะในกระจกไหนผมเห็นคุณโบเนี่ยโอ้โหยาวลึกเข้าไปเลย
เห็นค่ะ อาจารย์ก็สะท้อนเข้าไปลึกเลยค่ะ
เราก็จะเห็นว่ามีกระจกอยู่กี่บานครับตอนนี้
เยอะมาก ถ้าจะเห็น
อ๋อ
การสะท้อนเนี่ยโบเห็นทั้งโบและอาจารย์เนี่ยแบบต่อไป
อ๋อจากการสะท้อนเห็นหลายบานแต่จริงมีแค่สองบานนะ
ข้างหลังอาจารย์กับข้างหลังโบใช่ไหม่คะ
ใช สะท้อนไปสะท้อนมาแล้วก็จะทำให้เราเห็นภาพ
ค่ะ จนมันแบบลึกมืดเข้าไปข้างในใช่ค่ะโอ้ยเนี่ยทำให้โบนึกถึงตอนที่เป็นเด็กๆนะคะเข้าไปในลิฟต์ที่เขาติดกระจกรอบด้านนะคะ
อ่าน่าสนใจใช่ไหมครับ ครับ อืม
ทำให้ต้องแบบไปจ้องดูตัวเองที่แบบสะท้อนลึกๆเข้าไป
ทำทำหน้าตลกตลกในกระจกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ผมก็เหมือนกันตอนเด็กๆแหมตอนนี้ด้วยแหละ
ค่ะ
เวลาเราไปร้านตัดผมผู้ชายเนี่ยนะครับเขาจะมีกระจกเนี่ยอยู่ด้านหลัง
ค่ะ ค่ะอ๋อใช่ค่ะ
เวลาเรานั่งตัดผม
เวลาตัดผมเราเสร็จแล้ว
เราก็จะมองเราจะมองเห็นว่าข้างหลังของเราเนี่ยช่างเขาตัดผมเราเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะแล้วก็มองลึกสะท้อนเข้าไปอีก่ได้
ใช นะครับ อันนี้ก็เป็นปรากฏการณ์ง่าย ๆนะครับ
อืม
ทำให้เห็นภาพเนี่ยซ้อนกันนะครับแล้วก็
อ๋อค่ะ
ต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆไม่สิ้นสุด เพราะเกิดการสะท้อนกลับไปกลับมา
จริงด้วย ค่ะ
นะครับ ปรากฏการณ์แบบนี้เนี่ยนักเล่นกล้องเนี่ยเขามีเทคนิควิธีการหนึ่งนะครับ ที่จะช่วยสร้างภาพที่ดูสร้างสรรค์แปลกตากว่าการใช้กระจกธรรมดาเนี่ยนะให้ดูน่าสนใจกว่าที่เราเห็นนะตอนนี้
ค่ะ หืม อ๋อ โห แบบแปลกมากกว่าที่เราอยู่ตรงนี้อีกอะคะ
แปลกกว่านี้อีกสนใจไหมครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเขาทำยังไง
อยากไปดูแล้วค่ะ
นี่ครับคืออุปกรณ์ที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้นะครับ
อะไรเนี่ยคะ
ก็จะมีกล้องเชื่อมต่อกับจอภาพสังเกตไหมฮะนี่ภาพสด
ค่ะ อ๋อค่ะ
ภาพสดสังเกตครับนี่ผมอยู่นี่
อืมเห็นค่ะ
นะฮะ
เห็นในจอแล้วค่ะ
กล้องธรรมดาเนี่ยในจอเลย นี่คือเทคนิคที่คนเล่นกล้องเนี่ยเขาใช้นะครับเห็นไหม
อ๋ออะ
โอ้ซ้อนกันอ่าซ้อนกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้ว
Infinity จนมันสว่างวาบตรงจุดกลางมองไม่เห็นแล้ว
ใช่ เทคนิคนี้เขาเรียกว่า video feedback
อ๋อค่ะ
นะครับเป็นเทคนิคที่สามารถใช้สร้างภาพที่
ค่ะ
แปลกๆ อยากดูไหมแปลกๆไง ขยับมานี่เลยครับ
ยังไงคะ
ลองดูครับ ลองเอามือเข้ามาที่นี่ครับ
วืบ
เห็นไหมฮะ แล้วก็ดึงออกครับลองดูครับ
อ่ะเข้ามาแล้วดึงออก
เห็นไหมฮะ
อ่ามันไม่ได้เป็นแบบ speed ของเวลาปัจจุบันไม่ได้เป็น real time ใช่ไหมคะ
ใช่ไหมฮะ ครับผม ฮะ
อ๋อ ที่บอกว่า video feedback นี่ก็คือเป็นการใช้วิดีโอ
ครับ
ถ่ายไปและและ feedback นี่ก็คือการ delay ของมันเหรอคะ
ใช่ครับ แล้วเราจะทำให้เกิดภาพเคลื่อนไหวที่เกิดในเวลาที่ต่างกันนะ
อ๋อ แต่อย่างสม่ำเสมอกันค่ะ
ทำ ใช่ สมมติว่าถ้าเราขยับเอานิ้วเข้าไปแล้วเราขยับนิ้ว
ค่ะ เอา
ในในจอที่สองเนี่ยจะขยับเนี่ยช้ากว่าจอแรก
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ช้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆทำให้เกิดภาพเหมือน
ชค่ะ เป็นคลื่นเข้าใจแล้ว
คลื่น มีอีกนะครับนี่เราสามารถที่จะหมุนกล้องนะครับ หมุนกล้องนี่เห็นไหมครับ
หืม
ผมหมุนช้าๆก่อนเกิดอะไรขึ้นครับ
หมุนตั้ง โอ้ย เป็นเกลียวเป็นเกลียวแบบก้นหอยเลยค่ะ
อ่า ครับ Special Effect สมัย ก่อนก็อาจน่าจะใช้อย่างนี้ได้ด้วย
Special Effect ค่ะอ๋อเป็นแบบวิธีอนาล็อกเลย
ครับผม
คือใช้กล้องเล่นกล้องจริงๆ
นะ
Video Feedback เป็นเทคนิคการสร้าง Visual Effects ที่ยุคหนึ่งนิยมใช้กันในวงการโทรทัศน์และภาพยนตร์ ซึ่งจะทำให้ภาพที่ได้แปลกตาและสวยงาม ซึ่งเทคนิคนี้ปัจจุบันก็ยังมีศิลปินนักสร้างภาพกราฟิก ได้นำไปใช้สร้างผลงานศิลปะแบบ Interactive ได้อย่างน่าตื่นตาตื่นใจค่ะ
สนุกจังเลย
มองเห็นมองเห็นเรื่องของ Infinity เพิ่มขึ้นไหมครับนี่การประยุกต์ใช้จริงเลย
ใช่คิดว่าอืม
เราจะเห็นใช่ไหมครับว่ามีความเป็น Infinity อยู่ตรงนี้
ค่ะ
นะครับเพียงแต่ตาเรามองแบบสุดไปแค่ตรงนั้นเองนะครับ
ใช่ค่ะ
ยังมีเรื่องของ Infinity ในเรื่องอื่นๆอีกที่จับต้องได้คล้ายๆอย่างนี้สามารถเข้าใจได้
แบบจับเป็นของจริ่งเลยเหรอคะ
ใช แล้วเราน่าจะชอบคณิตศาสตร์มากขึ้นด้วย เดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันดีไหมครับ
โอ้โฮค่ะ ดีเลยค่ะ
ครับผม ครับคุณโบครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อครับ เรื่องของอนันต์ครับ
อาจารย์ค่ะโบอยู่ตรงนี้ค่ะ
ครับครับผม อ้าวโอ้งงครับโทษทีฮะ
<laughs>
มันเต็มไปหมดเลยครับไม่รู้ว่ากล้องไหนเป็นกล้องไหนนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ในในความคิดของคุณโบเนี่ยคำว่าอนันต์เนี่ยมันหมายถึงอะไรครับ
โอ้โฮ มันก็ไม่สิ้นสุดหรือพลังงานอะไรที่มีต่อไปเรื่อยๆไม่จบ
ไปเรื่อยๆนับไม่ถ้วน
อ๋อนับไม่ถ้วนและไม่จบค่ะ
ใช่ไหมครับใช่ ในทางคณิตศาสตร์เนี่ยก็มีความหมายเหมือนกันนะครับสัญลักษณ์ก็เป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเราสามารถที่จะอธิบายความเป็นอนันต์เนี่ยง่ายๆนะครับทำให้เข้าใจง่ายๆ
อืม ค่ะ
จำนวนนี่มีกี่จำนวนครับจำนวนเต็มบวกเริ่มตั้งแต่หนึ่ง
ต้องอืมต้องนับได้ไม่หมดค่ะ
สอง สาม สี่ ตัว
โบว่านับไปถึงล้านก็เลยไปอีกอะค่ะ
ก็มีอีก ถ้าเราหยุดที่หนึ่งล้านก็มี
ใช่ค่ะ ก็มีต่อไปอีกค่ะ
หนึ่งล้านหนึ่งหนึ่งล้านสองเนี่ยฮะ
ค่ะ
ไม่สิ้นสุด
จริงค่ะ
นะครับจำนวนคู่มีกี่ตัวครับ
ต้องไม่สิ้นสุดนะคะ
ศูนย์ สอง สี่ หก แปด
ค่ะ
ก็ไม่สิ้นสุด
คูณเท่าไปเรื่อยๆ
ไม่สิ้นสุดอีกเหมือนกัน
ค่ะ
อันนี้ในเชิงของจำนวนนะครับ
ค่ะ
ความเป็นอนันต์ว่า
อ๋อค่ะ
มันมีอยู่ไม่จำกัด มีอยู่เป็น
อืม
อนันต์นะครับ
อืม
ทีนี้มาในแง่ของเรขาคณิตบ้าง เดี๋ยวผมจะขีดเส้นสักหนึ่งเส้น
ค่ะ
นี่เป็นส่วนของเส้นตรง อนันต์ไหมเนี่ย
โอ้ไม่ทราบเหมือนกันนะเพราะมันมีจุดเริ่มต้นแล้วมันก็มีจุดจบของเส้นน่ะแล้วมันอนันต์ยังไงอะคะ
นะ อ่านะครับ อ่า มันอนันต์ยังไง เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับ
ค่ะ
ส่วนของเส้นตรงนี้มีจุดปลาย จุด
ค่ะ
นี้กับจุดนี้
อาเป็น
สองจุด
จุดหัวกับจุดท้าย
ใช่ แต่ในความจริงเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเรามีจุดสองจุดเนี่ย เราต้องหาจุดตรงกลางได้เสมอ
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็จะมีจุดนี้
ค่ะ แบ่งกลาง
น่า จุดนี้อยู่บนส่วนของเส้นตรง
ค่ะ
แล้วมีจุดอื่นอีกไหมครับ
ต้องมีแบบเรียงซ้ายเรียงขวาต่อๆไปได้ใช่ไหมคะ
ใช่เพราะว่าจุดแรกกับจุดตรงกลางก็เป็นสองจุด
ค่ะ
แสดงว่าต้องมีจุดตรงกลางอีกจุดหนึ่งก็มีอีกจุดหนึ่ง
ตรงกลางของมันอีก ค่ะ
ตรงนี้ก็เหมือนกันมีอีกจุดหนึ่ง
ค่ะ
นี่จำนวนจุดเพิ่มขึ้นมาละ
ค่ะ
สองจุดนี้จุดอีกครับ
ก็มีตรงกลางของเขา
สองจุดนี้
ก็มีกลางของเขาอีก
มีอีก ทุกๆสองจุดใดๆเนี่ยต้องหาจุดตรงกลางได้เสมอ
อ
มีสองจุดื
ม
ก็ต้องมีจุดตรงกลาง
ค่ะ เพื่อเชื่อมใช่ไหมคะ?
ถ้าเราถ้าเราซูมเข้าไปซูมเข้าไป
ค่ะ
เราก็จะสามารถหาจุดตรงกลางได้
มันก็จะเจอจุดกลางอีก ค่ะ
ตลอดไปนี่ฮะความเป็นอนันต์ของจุด
โอ้โฮงั้นก็ ซูมเข้าไปไม่รู้จบ
นะฮะของจุดบนส่วนของเส้นตรงเห็นไหมครับนี่ง่ายๆเลยนะครับ
อาค่ะ แค่นี้ก็แบบคิดไม่ตกแล้วค่ะมันไม่จบจริง
นะฮะ โอเคครับมากิจกรรมต่อไปดีกว่าครับเป็นเรื่องการบวกเศษส่วน
ๆ ค่ะ หือ เอาอย่างงั้นเลยเหรอคะ?
เศษส่วนจำได้ใช่ไหมครับนี่
เอาลองดูค่ะ
เศษหนึ่งส่วนสอง
ค่ะ
สบายมาก
โอเค
บวกกับเศษหนึ่งส่วนสี่
อา
ก็บวกได้เนาะเศษส่วนบวกกันก็บวกปกตินะครับถ้าผมบวกต่อล่ะบวกเศษหนึ่งส่วนแปด
ได้ค่ะ แปด
ก็ยังบวกได้
อ๋อ ก็ตัวข้างล่างคูณตัวเอง
บวกไปเรื่อยๆ ถ้าผมบวกอีกเศษหนึ่งส่วนสิบหก
ค่ะ
เริ่มเยอะขึ้นนะเริ่มเยอะขึ้นแต่นี้สังเกตไหมครับสองเป็นสี่
ค่ะ
สี่นี่คือสองยกกำลังสอง
ค่ะ กำลังสอง
สองยกกำลังสาม สองยกกำลังสี่เพราะนั้นถ้าผมบวกต่อไปเรื่อยๆบวกบวกไปเรื่อยๆเลย
สี่ อา ก็ยกกำลังต่อไปเรื่อย ๆค่ะ
อ่านะในพจน์ทั่วไปเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งส่วนด้วยสองยกกำลัง n ในรูปเดิมใช่ไหมแล้วบวกอีกนะไม่หยุดแค่นี้บวกต่ออีก
อืม ค่ะ ไปเรื่อย ๆ เลย
เราจะเห็นว่ากระบวนการนี้นะบวกไปเรื่อยๆทำเรื่อยๆนี่นี่ก็มีความอนันต์อยู่ตรงนี้แต่ว่าน่าสงสัยนะครับว่าผลรวมเนี่ยจะหาได้ไหม
อืม ค่ะ แล้วมันจะไปจบเพื่อไปรวมตอนไหน
งั้นคุณโบต้องช่วยผมหาคำตอบแล้วล่ะผมมีนี่
ค่ะ ได้เลยค่ะ โอ๊ย จะได้เห็นภาพ ดีเลยค่ะ
กระดาษนะครับกระดาษนะครับกระดาษนี้ผมสมมุติให้มีพื้นที่หนึ่งตารางหน่วยผมพับนะครับแล้วผมก็แบ่งครึ่งนะครับแต่ละครึ่งนี้เท่าไหร่ครับ
ค่ะ หนึ่งส่วนสอง
เศษหนึ่งส่วนสองนี่นี่เศษหนึ่งส่วนสองนี่อีกเศษหนึ่งส่วนสองผมให้คุณโบไว้ครึ่งหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ
ผมพับอีกจากนั้นผมก็แบ่งให้อีกผมชอบแบ่งอืม
<chuckles> เอามาถือไว้นะคะ
นี่เท่าไหร่ครับแต่ละชิ้น
ก็เป็นเศษ หนึ่งส่วนสอง ของชิ้นนั้น
เศษหนึ่งส่วนสองของเศษหนึ่งส่วนสอง
ค่ะ
ก็คือเศษหนึ่งส่วนสี่อ่ะผมให้คุณโบอีกเศษหนึ่งส่วนสี่ที่เหลือผมอีกเศษหนึ่งส่วนสี่ผมแบ่งอีกทำซ้ำแบบเดิมคือการแบ่งครึ่ง
เศษหนึ่งส่วนสี่อา ค่ะ ค่ะ แบ่งครึ่งไปเรื่อย
นี่คือ
ๆ เศษหนึ่งส่วนแปด
เศษหนึ่งส่วนแปดผมให้คุณโบไปอีก
อา ชิ้นต่อมา
ที่เหลืออีกเศษหนึ่งส่วนแปดผมแบ่งอีกมาเรื่อยๆ
มาเรื่อย ๆ เลยค่ะอาจารย์
เอาไปอีก
สู้ ๆ ค่ะอาจารย์
อ่ะ ผมถามคุณโบว่า กระบวนการแบ่งครึ่งเนี่ยมันจะมีที่สิ้นสุดไหม
เอ่อ หากยังมีเนื้อวัสดุอยู่
เออ
มันต้องไปได้เรื่อยๆ
อ่าฮะ ครับเพราะมัน
ขึ้นอยู่กับนิ้วและเล็บ
ใช่ครับแต่ถ้าผมแบ่งไปเรื่อยๆมันเหมือนกับตรงนี้ไหมครับเนี่ยบวกไปเรื่อยๆ
<chuckles> ของเรา ค่ะ ใช่ มันก็เป็นแบบยกกำลัง N
บวกไปเรื่อยๆบวกไปเรื่อยๆ
ค่ะ
แล้วก็ผมแบ่งเสร็จแล้วเนี่ยผมก็ให้ไว้ให้ไปหมดเลยทั้งหมดอยู่นี่เลย
ค่ะ ค่ะ อยู่นี่หมดแล้ว
แล้วมันเท่ากับเท่าไหร่ครับเนี่ย
เอ อ ก็กลับมาเป็นหนึ่ง
ทั้งหมดเนี่ย เพราะ
หน่วยเท่าเดิม
ใช่ไหมใกล้เคียงกับหนึ่งมากเลยเพราะว่าคุณโบ
ถือไว้หมดแล้วค่ะ
มีทั้งหมดเลยถือไว้หมดแล้ว นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็
อ๋อ
หนึ่ง
ต้องทำให้ดูถึงจะนึกภาพออกนะคะเนี่ย
เห็นไหมครับ เข้าใจง่ายจริงๆแล้ว
ค่ะ เพราะไม่ อืม
จำนวนอนันต์จำนวนบวกกันแทนที่จะได้
แต่กลายเป็น
ผลลัพธ์เป็น
มหาศาล
อนันต์มหาศาลปรากฏว่าผลลัพธ์จำกัด
ค่ะ เท่านี
เท่ากับหนึ่งเห็นไหมครับ
้
จากที่เคยเข้าใจว่าความเป็นอนันต์จะต้องเป็นจำนวนที่ไม่สิ้นสุด แต่ทำไมเมื่อรวมผลรวมของจำนวนอนันต์ที่เป็นเศษส่วน กลับกลายเป็นจำนวนเต็มหนึ่งอย่างน่าประหลาดใจ ความมหัศจรรย์ของคุณสมบัติความเป็นอนันต์ยังมีหลายรูปแบบ เราตามไปดูอาจารย์สุรัตน์กันต่อดีกว่าค่ะ
ผมมีอีกตัวอย่างหนึ่งครับง่ายๆ
ค่ะ
คุณโบจำนี้ได้ไหมฮะ
อ๋อ ทุกคนต้องเคยเห็นค่ะ
พาย นะฮะมีค่าประมาณ สามจุดหนึ่งสี่หนึ่งห้าเก้า
สามจุดหนึ่งสี่
แล้วก็
โอ้โฮ อีกเยอะมากเลย
ไปต่อมีอนันต์ตัวนี้เป็นทศนิยม
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ด้วยคุณสมบัติความเป็นอนันต์ของค่าพายที่เป็นทศนิยมไม่รู้จบ และมนุษยชาติเองก็ยังไม่สามารถหาจุดสิ้นสุดทศนิยมของค่าพายได้ แม้ล่าสุดเลขทศนิยมที่หาได้จะไปไกลถึงตำแหน่งที่ สองจุดเจ็ด ล้านล้านแล้วก็ตาม แต่มนุษยชาติก็ยังพยายามค้นหาทศนิยมหลักสุดท้ายของค่าพายกันต่อไปเรื่อยๆค่ะ เราลองมาดูความพิศวงของคุณสมบัติความเป็นอนันต์ของเลขทศนิยมในรูปแบบอื่นกันต่อค่ะ
ถ้าเป็น ศูนย์จุดสาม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  ไปเรื่อยๆเลยครับ อันนี้คือเศษส่วนอะไรพอทราบไหมครับ
เศษหนึ่งส่วนสามหรือเปล่าคะ
เศษหนึ่งส่วนสามอ่า เศษหนึ่งส่วนสามครับ
อา อันนี้เป็นแบบ
ถ้าเราหนึ่งหาร
ความรู้ตอนมัธยม
ถ้าหนึ่งหารด้วยสามกดเครื่องคิดเลขก็จะได้สามซ้ำกันแบบนี้ไปเรื่อยๆ
เอามาใช้บ้าง <chuckles> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าผมคูณสามทั้งสองข้างของเครื่องหมายเท่ากับเลย เหมือนแก้สมการอะสามคูณตรงนี้เป็นเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุด เก้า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 ไปเรื่อยๆเลย
อืม ค่ะ
ดูเหมือนว่าไม่ถึงหนึ่งนะ
ค่ะ อีกนิดเดียว
เพราะ อีกนิดเดียวแต่ดูเหมือนไม่ถึงนะ
จุดเก้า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 
แต่ดูทางซ้ายครับสามคูณกับเศษหนึ่งส่วนสามเป็นเท่าไหร่ครับ
หนึ่ง
หนึ่งอ้าว
<chuckles>
แสดงว่าหนึ่งเท่ากับ
ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะคะ
ศูนย์จุดเก้าเก้าเก้า เอ๊ะ ยังไง
ค่ะ
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะคุณผู้ชม จากคำถามนี้มีผู้คนมากมายพยายามค้นหาวิธีคำนวณใหม่ๆ และไม่ว่าจะหาวิธีไหน ค่าที่คำนวณได้มันก็ไม่เท่ากันสักที ทั้งๆที่ค่าทั้งสองก็คำนวณมาจากตัวเลขเดียวกันแท้ๆ งงจริงๆ
ผมมีอีกเรื่องหนึ่งน่าสนใจมาก
ค่ะ
เดี๋ยวคุณโบทต้องช่วยคิดตามไปนะครับ
ค่ะ
ชื่อว่าโรงแรมอนันต์
โรงแรมอนันต์
ครับ
เจ้าของ เจ้าของชื่ออนันต์
ชื่ออนันต์
ใช่ไหมคะ?
เกือบถูกอ่ะเจ้าของชื่ออนันต์ด้วย โรงแรมอนันต์เนี่ยตามชื่อ
ค่ะ
นอกจากเจ้าของชื่ออนันต์แล้ว
ค่ะ
ก็มีจำนวนห้องเป็นจำนวนอนันต์ด้วย
มีห้องเยอะ
เยอะมากโรงแรม
จนแบบนับไม่ถ้วน
นับไม่ถ้วนเลยเป็นจำนวนอนันต์เลย
ค่ะ
แต่ว่าวันนี้โรงแรมเต็มแล้ว โอ้โหรายได้น่าจะดีเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าเต็มแล้ว
เต็มทุกห้อง แต่ไม่รู้ว่ากี่ห้อง
เต็มทุกห้องปรากฏว่ามีแขกจะขอพักอีกคนหนึ่ง
เออ
ทำไงดีมันเต็มแล้วอะครับ
นั่นสิคะ
เนื่องจากว่ามันเป็นโรงแรมอนันต์มันต้องมีอะไรพิเศษ
ค่ะ เออมันต้องมีห้องอีกเหรอ?
วิธีการก็คือลูกจ้างก็ประกาศเลยฮะ
ค่ะ
เรียนแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน
ค่ะ
ขอให้ท่านปฏิบัติตามโรงแรมดังนี้
ค่ะ
ขอให้แขกที่อยู่ห้องหมายเลขหนึ่งย้ายห้องไปอยู่ห้องหมายเลขสอง
อือฮึ
และแขกห้องหมายเลขสองย้ายไปห้องหมายเลขสาม
ค่ะ
ห้องหมายเลขสามย้ายไปห้องหมายเลขสี่
ค่ะ
ก็ขยับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
แล้วเขยิบไปเรื่อย ๆ ค่ะ
มีปัญหาไหมไม่มีปัญหาเนาะ
ใช่ แล้วห้อง หนึ่ง ก็ว่างด้วย
ห้องหนึ่งก็เลยว่าง
ค่ะ
แขกมาใหม่ก็เอามาเข้าที่ห้องหนึ่งไงครับ
ค่ะ
แก้ปัญหาเรียบร้อยเอ
เออ
อนี่คือสมบัติของอนันต์อยากไปพักไหมฮะ
ค่ะ ก็น่า น่าจะอะลุ่มอล่วยดีนะคะ
ถ้าคนเดียวถ้าคนเดียวคงไม่มีปัญหาอะไร
ค่ะ
แต่ถ้ามาอีกกลุ่มนะฮะรถทัวร์มีจำนวนอนันต์คัน
โอ้โฮ
แขกอนันต์คนไม่รู้กี่คนเต็มไปหมดเลยแก้ปัญหาไงดีเนี่ย
ค่ะ ค่ะ คะ ก็ต้องเถิบไปเป็นอนันต์
เอ๊ะจะกระเถิบยังไงดีนะครับแบบนี้ครับลองจินตนาการประกาศเรียนแขกผู้มีเกียรติทุกท่านทราบขอให้แขกที่อยู่ห้องหมายเลขหนึ่งย้ายไปห้องหมายเลขสอง
ยังมีหอยังไงอะคะ? ค่ะ ถึง ค่ะ
หนึ่งเขาจะย้ายไปที่สอง
อืม
ส่วนห้องหมายเลขสองขอให้ย้ายไปที่ห้องหมายเลขสี่
ค่ะ โอ้
ห้องหมายเลข
ไม่สาม แล้วเป็นสี่
สามย้ายไปห้องหมายเลขหก
หก <chuckles>
นะฮะ
ค่ะ
ห้องหมายเลขสี่ย้ายไปห้องหมายเลขแปดสังเกตไหมครับย้ายไปไหนเนี่ยสองเท่า
แปด ค่ะ อาเบิ้ลคูณสองอะสองเท่าสองเท่าค่ะ
ศูนย์สองนะเพราะนั้น ก็ไปเรื่อยๆห้าก็ไปสิบนะครับส่วนคนที่อยู่ห้องหมายเลขหกก็ไปที่ห้อง
ค่ะ สิบสอง
สิบสองเพราะฉะนั้นห้องไหนบ้างครับที่มีแขกอยู่มีลูกค้าอยู่
ค่ะ ก็ห้องเลขคู่ค่ะ
ห้องเลขคู่แขกก็ไปอยู่แล้วห้องไหนว่าง
ห้องเลขคี่ก็ว่าง
ใช่ไหมครับมีอยู่กี่ห้องเนี่ย
ใช่ อนันต์
อนันต์ห้องเพราะฉะนั้นแขกที่เพิ่งลงรถมาเป็นจำนวนอนันต์คน
<chuckles> ค่ะ
ก็เอาไปเข้าห้องหมายเลขที่
ไปเข้าไปเลขคี่
แก้ปัญหาได้แล้วครับ
โอ้โฮ
ก่อนหน้านั้น เรื่องคุณสมบัติของเลขอนันต์เป็นเรื่องที่อธิบายกันยากมาก แต่โรงแรมอนันต์เป็นตัวอย่างหนึ่งของการสื่อสารคณิตศาสตร์ ที่ช่วยทำให้เรื่องยากกลายเป็นเรื่องง่าย โดยผู้ที่คิดค้นวิธีอธิบายแบบนี้ก็คือเดวิด ฮิลเบิร์ต นักคณิตศาสตร์ชาวเยอรมันคนนี้ค่ะ
เป็นไงครับเรื่องอนันต์วันนี้ได้เรียนรู้เรื่องอะไรเยอะแยะเลย
โอ้โฮอาจารย์ก็แบบได้สาธิตให้ดูสมการทางคณิตศาสตร์เกี่ยวกับความเป็นอนันต์เนี่ย
อืม
แต่ความเป็นอนันต์เนี่ยนอกจากที่จะอยู่ในคณิตศาสตร์แล้วเนี่ย
ครับ
มันต้องอยู่ในมิติอื่นด้วยใช่ไหมคะ?
มีครับโดยเฉพาะศิลปะรู้จักศิลปินใครบ้างครับที่เขาใช้คณิตศาสตร์ในผลงานของเขาอ่ะ
ที่เป็นที่เป็นแบบคนเชื่อม
อ่าฮะ
ความรู้สองด้านนี้นะคะจะหนีไปไม่ได้จากเขาเลยเนี่ยค่ะ
ใช่ ครับ
เอ็ม ซี Escher
ผลงานของเขาหลาย ๆ ชิ้นเนี่ย มันจะบ่งบอกถึงความเป็นอนันต์ บ่งบอกถึงว่าเขานำคณิตศาสตร์เนี่ยมาใช้
ใช่
ในชิ้นงานของเขานะฮะ
ใช่ ก่อนที่โบจะแบบเข้าใจสมการต่างๆที่อาจารย์มาเล่าวันนี้เนี่ยค่ะ
อืม
โบเคยได้ไปเอ่อเที่ยวที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ไปที่เมืองเฮกซึ่ง
เหรอฮะ อ๋อ
มีพิพิธภัณฑ์ของ เอ็มซี
ครับ
Escher อยู่
มี มีผลงานอะไรบ้างครับที่
โอ้โห แบบเด็ดๆ อาจารย์ต้องชอบมากๆเลยแน่ค่ะเพราะว่า
ครับ สักสักตัวอย่าง
เอเชอร์เนี่ยนะคะเขาเป็นคนที่ดื่มด่ำกับทฤษฎีสองอย่าง
ครับ อืม
คือความอนันต์เนี่ย infinity ใช่ไหมคะและอีกอันหนึ่งคือความ
ครับ
impossible หรือเป็นไปไม่ได้อันนี้อันนี้เป็นปลาของเอเชอร์ค่ะ
อ๋อ หมาย ปลาของเอเชอร์ เออ ผมเห็นนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
ผมเห็น
ใช่ แล้วมันก็เป็น
นี่ไงครับ
ปลาสีดำ
ปลาสีดำอยู่รอบนอก แล้วก็มีปลาสีขาวอยู่ข้างใน
ค่ะ
แล้วก็ดำ
ค่ะ
แล้วก็ขาว แล้วก็ดำ แล้วก็ขาว ความเป็นอนันต์เนี่ยก็คือตรงกลางเนี่ย
อืม ค่ะ
มันซูมเข้าไปเรื่อยๆๆๆ
ต่อกันไปเรื่อยๆไม่ไม่
ใช่ถ้าถามว่าซูมเข้าไปได้อีกมันก็คงจะ
ค่ะ
จะมีต่อไปอีก
งั้นเราต้องแบบขยายเข้าดูไปเรื่อยๆเป็นอุโมงค์ปลาใช่ไหมคะ
อืม แต่สมัยก่อนนี่มันไม่มีคอมพิวเตอร์กราฟิกเหมือนนี้นี่ เขาก็คงใช้มือวาดนะครับ
ใช่ค่ะ เอ็มซี Escher เนี่ยทำงานภาพพิมพ์
อื
ก็จะเป็นแบบแกะสลักไม้ภาพพิมพ์หินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม อ๋อ นะเรามาดูผลงานชิ้นอื่น ๆ บ้างครับเนี่ย
อันนี้อันนี้มีอีกธีมอยู่ด้วย ต้องแบบ impossible แน่เลย เพราะว่าไม่เห็นว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงได้บ้างในชีวิตจริงนะคะ
อืม
อันนี้แบบ super impossible เลยค่ะ
ใช่ไหมครับ นี่บันไดนี่เดินขึ้น
ค่ะ
เดินขึ้น ดูเหมือนขึ้นไปขึ้นมา อ้าวลงกลับมาที่เดิม
ค่ะ แล้ววนต่อกลับไปพลิกด้านไปมา
นะครับเป็นภาพเหมือนประมาณลวงตาด้วยใช่ไหมครับอืม
อืมค่ะ
นี่แค่ตัวอย่างของผลงานของเอเชอร์นี่ถ้าเราไปเปิดกรุของเขามาดูทั้งหมดเนี่ย
ใช่ ค่ะ
เรามาวิเคราะห์เนี่ย
ค่ะ
เราจะเห็นชัดเลยว่าเอเชอร์เนี่ยเขาเนี่ยมีแรงบันดาลใจจากคณิตศาสตร์
ใช่ค่ะ
นะครับ แล้วก็มีความมีแรงบันดาลใจจากความเป็นอนันต์เนี่ย
อืม
เอาไปใส่ในผลงานของเขา
และจากความประทับใจจากผลงานของเอชเชอร์ ทำให้คริสโตบาล วีล่า ศิลปินชาวสเปน เกิดแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลงานชิ้นหนึ่ง ซึ่งเขาได้ใช้จินตนาการจำลองห้องทำงานของเอชเชอร์ขึ้นมาด้วยคอมพิวเตอร์กราฟิก และในผลงานชิ้นนี้ก็ไม่ได้มีแค่ผลงานของเอชเชอร์เท่านั้นนะคะ แต่ยังรวบรวมความคิดของนักคณิตศาสตร์หลายๆคนในอดีต ที่มีทั้งความสวยงามและความมหัศจรรย์ของคณิตศาสตร์
เมื่อกี้นี้เราพูดถึงศิลปินที่เขาเอาคอมพิวเตอร์กราฟิกเนี่ยมาช่วยในการสร้างภาพ
ค่ะ ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยธรรมชาติเนี่ยเขาก็สามารถสร้างผลงานศิลปะ
ค่ะ
คล้ายๆกับที่มนุษย์สร้างเนี่ยได้ด้วยตัวเองอาจจะนึกออก
อืมสร้างด้วยตัวเองสร้างอะไร
ดูภาพเลยดีกว่าครับ ดูกันหน่อยครับ
ค่ะ
ครับ นี่ดูภาพแรกนี่
โอ้โฮ เป็นงานกราฟิกที่แบบสีสด
อันนี้คือเส้นเลือดแตกแขนงแขนงออกไป
และรายละเอียดเยอะนะคะเนี่ยอ๋อ เราเห็นใย เส้นเลือดแผ่ออกไปจากตัวเส้นกลางนะคะ
ครับผม ใช่เลย อันนี้ก็เป็นรูปการแตกแขนงเหมือนกันนะครับ
อ๋อ
เป็นของ
ดูเป็นภูมิประเทศอะไรสักอย่างอืม
แม่น้ำครับแม่น้ำครับ อันนี้
อ๋อ
เส้นใบของใบไม้ที่เราเห็นอยู่
ค่ะ ซึ่งมีการแตกเหมือนภาพเมื่อกี้แต่ว่าเป็นแบบภาพ
เป็นปกติ เหมือนกันเลย
close up ของใบไม้
ใช่ อันนี้เป็นเกล็ดหิมะ
อ
นะครับ มันืก็ค่อยๆ
ม เกล็ดน้ำแข็งหิมะ
ก่อตัวฟอร์มขึ้นมาเป็น
ค่ะ
รูปร่างรูปทรงที่น่าสนใจนะ
ค่ะ
โดยธรรมชาติ อันนี้ชัดที่สุดเลยเนี่ย อันนี้ชัดที่สุดเลย
อืม
อันนี้เป็นกะหล่ำเจดี
เป็นผัก อ๋อว้าว
กะหล่ำเจดีนะ ถ้าเราสังเกตที่ยอดนะครับ จะเห็นว่ามันเหมือนเจดีตั้งขึ้นมาเป็น
ค่ะ
เป็นเหมือนกลวยนะครับ แต่ว่ารอบๆเนี่ยก็มีเป็นเกลียวนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเรามองลึกลงไปเนี่ยในแต่ละเกลียวเนี่ยมันก็มีเหมือนยอดเล็กๆที่เหมือนกับ
อืม ค่ะ กรวยซ้ำ
กลวยอีกนะครับแล้วก็ถ้าซูมเข้าไปเรื่อยๆลักษณะมันเหมือนเดิม
เออค่ะ แล้วก็จะเห็นกรวยซ้ำ
ใช่เดี๋ยวเราก็ค่อยเล็กลงเล็กลงเล็กลง
อยู่ในกรวยอีกทีอย่างเงี้ยเหรอคะ
โอ้โห ความมหัศจรรย์ของธรรมชาตินะครับ
โห ดูเหนือธรรมชาตินะคะฟอร์ม
เหนือธรรมชาติ แต่นี่
รูปทรงมันแบบสมบูรณ์มากเลย
หาซื้อมารับประทานได้นะครับกะหล่ำเจดีนะครับ
<chuckles> ค่ะ
เรามาดูผลงานของมนุษย์กันบ้างครับ ที่สั่งให้คอมพิวเตอร์เนี่ยทำภาพที่เลียนแบบธรรมชาติขึ้นมาครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นภาพที่มีความสลับซับซ้อนมากกว่าธรรมชาติอีกนะครับ
โอ้สวยมาก ค่ะ
ลักษณะแบบนี้นะครับ ทางนักคณิตศาสตร์เนี่ยแล้วก็นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาตั้งชื่อสิ่งเหล่านี้ที่ธรรมชาติสร้างขึ้น
ค่ะ
ที่มนุษย์สร้างขึ้นในจอคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับโดยใส่สมการลงไปเนี่ยว่าแฟรกทัล
ค่ะ อืม โอ้โฮ
นะฮะ
อันนี้แบบซูมเข้าไป
เราสามารถที่จะซูมเข้าไปนะฮะ
แล้วพอเราดูรายละเอียดภาพหนึ่งแล้วซูมเข้าไปเห็นรายละเอียดที่ซ้อนอยู่ในนั้นอีก
อืม ครับ นะฮะ ก็คล้ายๆลักษณะเดิมนะ
ว้าว
ซูมเข้าไปแล้วก็อาจจะเห็นภาพลักษณะเดิมนะ
ค่ะค่ะ ตอนที่ Fractal Art เนี่ยเริ่มเข้ามาใหม่ ตอนที่เริ่มมีการใช้คอมพิวเตอร์กันสร้างกราฟิกส์ขึ้นมาเนี่ยค่ะ
อืม
มันพูดถึงการรู้สึกนึกคิดความเป็นมนุษย์ที่
อือหือ
นอกเหนือจากร่างกายของเราเนี่ย เราสามารถมีความรู้สึกนึกคิดอยู่ในคอมพิวเตอร์ ซึ่งเป็นข้อมูลออนไลน์ที่สามารถสร้างไปได้อย่างไม่รู้จบเลย
อืม ครับ อือหือ
อันนี้ก็เป็นการแตกแขนงองค์ความคิดของ Fractal อีกทีหนึ่งด้วย
อืมแล้วก็คงไม่น่าแปลกใจนะครับ ถ้าจะมีใครเนี่ยนำเรื่องของ แฟรกทัล เนี่ยไปเปรียบกับจิตใจแล้วก็ความคิดของมนุษย์
อ
ซึ่งก็มีคืวามสลับซับซ้อนสวยงาม
ม
เช่นเดียวกับ แฟรกทัล เหมือนกัน
โอ้โฮ ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากเลยค่ะ ที่เปิดหัวเรื่องของ Fractal มาได้อย่างน่าสนใจ น่าติดตามมากๆเลย แต่น่าเสียดายนะคะที่เวลาของรายการ DeScience เนี่ยไม่ได้มีความเป็นอนันต์อย่างนั้น
อ้าว เหรอครับ
ค่ะ วันนี้รายการ DeScience นะคะก็ได้หมดลงแล้ว แต่ว่าคนที่จะมารับไม้ต่อคุยเรื่อง Fractal กับพวกเราต่อเนี่ยคือป๋องแปง
อือหือ
ป๋องแปงอ่ะจะไปคุยกับใคร และมัน Fractal ยังไงเนี่ยเราไปติดตาม
อืม อืม
DeScience ครั้งต่อไปค่ะ
ครับผม
วันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์สุรัตน์มากนะคะ
ยินดีครับ
รวมไปถึงขอบคุณสถานที่นะคะ สถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนนะคะ วันนี้โบกับอาจารย์สุรัตน์ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ